วันนี้น้องแคทก็จะพามาปลูกต้นชวนชมกันนะคะ เราไปปลูกกันเลยค่ะ น้องแคทก็เพิ่งจะสั่งมาจาก Facebook นะคะสามต้นค่ะ แล้วก็สั่งเมล็ดมันมาด้วยนะคะ ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยน้องแคทก็จะเล็มรากมันออกนะคะ รากฝอยรากแก้วอะค่ะ เล็มตกแต่งให้มันสวยงามค่ะ แล้วน้องแคทก็มีอยู่ที่บ้านสองต้นนะคะ ก็จะทำการย้ายกระถางเหมือนกัน ก็จะเล็มรากออกเหมือนกันนะคะ ไปเลยค่ะ เล็มรากออกเรียบร้อย เราก็เตรียมดินนะคะ แล้วก็เตรียมมะพร้าวสับค่ะ น้องแคทก็เพิ่งจะเลิกงานมาพอดีนะคะ เลิกงานเสร็จน้องแคทก็ไปซื้อดินแล้วก็ซื้อมะพร้าวสับมานะคะ ลองก้นกระถางประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ให้เต็มกระถางเลยนะคะ น้องแคทก็จะทำการตั้งต้นชวนชมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เชือกผูกค่ะ ให้น้องไม่ล้มนะคะ ก็คือว่าน้องแคทจะให้เขาเน้นโชว์รากนะคะ น้องแคทชอบรากมันค่ะ รากสวย ต้นชวนชมก็สวยชวนชมนะคะ ชวนให้เราชมค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไปปลูกเมล็ดกันต่อนะคะ จะมีสองสายพันธุ์ที่น้องแคทสั่งมาด้วยค่ะ แล้วก็รดน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ รอน้องงอกออกมานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ เป็นไงคะ สวยหรือเปล่า?